เอาละครับ ก็วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตัดต่อรูปนะครับ จากภาพนี้นะ ก็จาก Facebook ของเพจรบกวนตัดต่อภาพนี้ให้หน่อยสินะครับ ก็คือเขาอยากได้เสื้อสูทพอดีจะเอาไปติดลงในใบสมัครงานนะครับ เราก็เริ่มจากเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมา จากนั้นเราก็จะทำการไดคัตนะ ซึ่งผมก็จะใช้เป็น Quick Selection นะครับ เพราะว่าตรงส่วนหัวนี่มันระดับผมเนี่ยไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะครับ อ่า พอเราใช้ อ่า ขออภัยครับ เราก็เปลี่ยนเป็นบวกนะครับ อ่า แล้วก็ดูครอบให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็เลือกเป็น Select and Mask นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีขอบฟ้าๆอยู่ เราก็จะใช้เป็นตัว ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราจะพยายามลบขอบตัวนี้ออกนะ อ่า เห็นไหมมันจะขอบสีฟ้ามันก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ ไล่ขอบไปครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ก็ ตอนที่เราใช้เราจะใช้เป็นพื้นหลังสีฟ้าอยู่แล้วนะครับ มันก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ว่าตรงไรผมเนี่ย มันติดสีฟ้านะ เราก็เลือกอาจจะเอาเพิ่ม smooth มานิดนึงนะครับ feather นะ ให้มันแบบฟุ้งนิดนึงแล้วก็ contrast นิดหน่อย ประมาณนี้ แล้วเราก็ไปเลือกตรง Output นะ ก็ถ้าเป็น Output เราจะจะเลือกเป็น New Layer ก็ได้หรือ With Layer Mask ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้า With Layer Mask เนี่ย มันก็จะเป็นขาวดำให้แบบนี้นะ ประมาณนี้มันก็จะดูเนียนขึ้นนะครับ เราก็ลากไปในไฟล์ที่เราตั้งไว้เนาะ ว่าเราจะเอา อ่า นี้เราได้ส่วนหัวมาแล้วครับ ต่อไปสูทเนี่ย สูทนี้ผมก็โหลดมาจาก พี เอ็น จี ทรี นะครับ ซึ่งทุกคนก็ไปสามารถโหลดฟรีได้วันละสองรูปนะ ประมาณนี้ เรา อาจจะประมาณนี้ เนี่ย เราก็ได้สูทของเราแล้ว ต่อมาผมก็จะเอาตรงส่วนหัวไว้ด้านหลังนะครับ เป็น layer ด้านหลัง แล้วก็พยายามดูตรงคอให้ตรง ปรับ อ่ะ ผมว่าแบบนี้ก็ ก็โอเคแล้วนะครับ แต่สังเกตว่าตรงส่วน ส่วนตรงคอนะ อาจจะมี ถ้าซูมเข้ามาเนี่ย ตรงนี้นะ มันอาจจะห่างอยู่นิดหน่อยนะครับ เราสามารถปรับ ปรับตรงคอเสื้อเนี่ย ให้คลิก Ctrl T นะ แล้วก็ใช้ Warp นะครับ Warp เนี่ย แล้วเราไปดูเราจะเอาประมาณกี่ช่องนะ ผมก็เอาสักห้าช่องนะ ปรับให้มันพอดีนะ รับกับส่วนคอนะครับ ให้มันนะ ให้มันครอบไปกับส่วนคอ ให้มันดูเนียนขึ้นนิดนึง อ่ะ พอเรา Warp เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะจะเป็นประมาณนี้นะครับ เขาถ่ายรูปเนี่ยแสงมันเยอะไปนะ จะไม่ค่อยเห็นคางนะ เราอาจจะไปปรับตรงเป็น Contrast ก็ได้นะ หรือว่า Level ก็ได้ครับ Level เราก็ทำการเนี่ย ซ้อนภาพไปนะ กดแบบนี้นะครับ ตรงนี้ Clipping นะครับ อันนี้ก็ทำให้มันดูเข้มนิดนึง ให้เห็นเงานิดนึงนะครับ ปรับ ให้หน้าดูคมเข้มหน่อย อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ พอเราเสร็จแล้วนะครับ โอเค ผมว่าต่ำ โอเค พอเราเสร็จแล้วเนี่ยให้ <coughs> ไปดูตรงที่ Brightness นะ อันนี้ผมจะทำ Brightness นะครับ ก็คือผมจะปรับให้ดูมืดหน่อยนะ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ Ctrl I ครับ เพื่อที่จะสร้าง Layer Mask ขึ้นมานะ แล้วเราก็เอาบัตรเนี่ยครับไประบาย สมมติเนี่ยเรา เรา เราระบายตรงไหนมันเหมือนเป็นแรงเงานะ ซึ่งมันจะทำให้ตรงคอนะครับ ผมจะระบายตรงส่วนคอนะ ซึ่งตรงส่วนคอมันก็จะมีเงานิดนึงใช่ไหม ให้เราระบายมาเนี่ย เราก็ใช้บัตรนะครับระบายให้มันดูธรรมชาติยิ่งขึ้นนะครับ ตรงบริเวณคอเนาะ อ่า ประมาณนี้ อ่า นี่มันก็มีมิติมากขึ้นนะครับ จากที่เราจะไม่ค่อยเห็นชั้นคอเท่าไหร่นะ เราก็พยายามใส่ไป อ่ะ ตรงนี้อาจจะเข้มนิดนึงก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเงานะครับเนี่ยนะ อ่า ก็เหมือนไล่เงาไป นี่ก็จะเหมือนเป็นแยกส่วนระหว่างเสื้อกับคอนะครับ ทำให้มีเงา แล้วตรงนี้เนี่ยสังเกตว่าคางจะ drop นะ ผมก็จะใส่เป็น อ่า ผมจะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นนี้นะครับ อ่า ใช้ตัวนี้นะ ในการดึงลงมานะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็กดเป็น stroke path นะครับ ก็เป็นบัตร อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับ เราก็ปรับให้มันดูจางลงสัก สามสิบสาม ได้ไหม สามสิบสาม ไม่ได้ก็ประมาณนี้ สักเจ็ดแล้วกันนะ ผมว่าประมาณสักเจ็ด แล้วก็เปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ ให้มันดูเข้มขึ้นนะ อาจจะเป็นสีดำไปเลยก็ได้ สีดำ แล้วก็ให้มันฟุ้งๆนิดนึงนะ เป็นฟิลเตอร์นะ แล้ว blur ก็ Gaussian blur นะครับ อ่า ตัว object ของเราเนี่ยก็จะเริ่มมีคางขึ้นมานะ ตรงนี้ถ้ามันเรารู้สึกว่ามันไม่ตรงหรืออะไรเราก็ใช้เครื่องมือนี้ได้นะครับ warp ได้นะ ซึ่งมันจะทำให้เราปรับรูปร่างให้มันรับกับส่วนที่เราต้องการได้นะครับ เราอยากให้เป็นประมาณไหนก็ปรับ อ่ะ เสร็จแล้วก็ประมาณนี้ อ่ะ ก็จะดูมีคางขึ้นมาหน่อยนะ เพราะว่าสักประมาณแปดกำลังดีนะ โอเค นี่นะครับ ก็ได้คางได้เงาแล้วนะ ตัวก็จะเนียนขึ้นแล้วก็เรามาดูส่วนพื้นหลังนะครับ เราก็จะใช้เป็นพื้นหลังสีฟ้าอย่างที่ผมบอกนะ นี่ อ่า ขออภัย นี่ เป็นอย่างนี้ ปึ๊บ เราก็เลือกนะครับ เอาสีที่เราอยากใช้นะ ก็เสร็จแล้วครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เนาะ นี้อาจจะเอาขยายด้านข้างมานิดนึง อ่ะ นี่ครับ ก็เรียบร้อย เราก็ได้รูปที่ใส่สูทเอาไว้สมัครงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ